วันนี้นะครับผมจะเป็นยูทูบเบอร์นักชิมนะครับ
อันนี้ทรงดูดีนะ เดี๋ยวผมตามไปติด
8.5
เฮ้ย ดีเลยเหรอ
โดยที่ทีมงานโอลาลาเรานะครับ เตรียมอาหารเป็นของประเทศเอธิโอเปีย
กินน้ำล้างหน่อย กินน้ำล้างหน่อยดีกว่า
แปลกที่สุดละในชีวิตที่เคยกินมา
เดินเข้ามาในร้านกลิ่นเป็นไง
กินแทบหงาย แทบจะถอยกลับบ้านเลย มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะครับ แต่มันเป็นกลิ่นที่เราไม่ค่อยคุ้น แล้วก็เป็นกลิ่นที่อาจจะมีกลิ่นเครื่องเทศแรง จริงๆนะโอ้ชอบกินอาหารไทยที่สุดเลย เวลาไปต่างประเทศ เวลาคิดถึงอาหารก็จะคิดถึงอาหารไทย รองมาก็อาหารจีน
เพราะว่าเราเป็นคนจีนด้วย
เพราะเราลูกหลานคนจีน
แต่ถ้าเราอยู่ๆไปแล้วเรารู้ว่าเอ้ยเราเป็นลูกครึ่งเอธิโอเปียล่ะ
ถ้าเราอยู่ๆไปแล้วเราดันกลายเป็นมีลูกเสี้ยวเอธิโอเปียขึ้นมา วันนี้ผมก็จะได้มา test แล้วว่าอาหารลึกซึ้งในเลือดเอธิโอเปียของผมเนี่ยเป็นยังไง
เดาได้ป่ะว่าในนี้มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน
อันนี้คือหมวกเม็กซิกันที่เราดูตามหนัง แต่ตอนนี้คือมันเป็นที่เสิร์ฟอาหาร
เดาก่อนคิดว่าหน้าตามันจะประมาณไหน
คิดว่าน่าจะเป็นแบบผักๆอะไรเงี้ยกะหล่ำปีน้ำปลา
ง่ายจัง
<laughs> คิดอะไรง่ายๆไว้ก่อน ต้องเปิดด้วยเหรอเนี่ยพี่ออม
เปิดลองเปิดดู
แทนแทนแทนว้าวอะไรเนี่ย ตรงกลางนี่คือเหมือนน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีไข่วางอยู่ฟอง อันนี้เป็นกะทินะฮะกะทิ แล้วก็มีทางด้านของผักโขม อาจจะไม่ใช่ก็ได้ นี่คือมั่วซั่วเลย ปังเข้าให้โอ้โห คือผมมาคนเดียวเลยต้องบอกว่าผมกินคนเดียวไม่ไหวจริงๆผมเลยต้องชวนน้องผมมาด้วย แต่ก็ไม่รู้น้องผมจะกินไหวป่ะนะ น้องผมเนี่ยเป็นคลื่นลูกใหม่นะครับที่ดังมากๆ ดังทั้งประเทศไทย ดังทั้งต่างประเทศ ประเทศจีนเขาก็ดังมาก นี่เขาเพิ่งไปคอนเสิร์ตที่จีนมา แล้วเป็นคนที่น่ารักมาก ตอนนี้ตื่นเต้นไปหมดกับอาหาร What is the name? Directive.
Okay, let me say for you, okay.
How is it called?
This one we call it directives.
Directives.
Yes, and this one በየአይነት
ใบใยนัด
or in English veggie combo.
Veg combo.
And this one is mahabarawi.
Mahaburawi.
Yes,
What is that?
it's in English meat combo.
Meat combo.
It's a combination of chicken, beef, and salad.
Uh-huh.
And this is we call it lamb.
Lamb.
Lamb, yeah. And this one is timatim fit fit.
Timatim fit fit.
Yes, you are right. Okay. <laughs>
Very cute name.
Yeah. <laughs> You can start to eat, right?
Thank you.
You're welcome. Okay.
Thank you very much.
So maybe I can put this one like this.
ว้าวเจ้าของร้านเขาก็เทพวดมาเลยตกใจเหมือนกัน นึกว่าเอ้ยเขาเทลงผ้าทำไมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่ผ้า มันเป็นเหมือนแป้งที่เหมือนผ้า จริงๆมันเป็นผ้าที่เหมือนแป้ง <laughs> เป็นผ้าที่กินได้ว่างั้นเถอะ
คิดว่าน้องมาเห็นอาหารแล้วน้องจะจอยกับการพามาของเราปะ
หน้าตาดูเครียด ไม่เคยเห็นน้องเครียดเท่าวันนี้เลย ทั้งที่ผมชวนเขามากินข้าวนะ
ผมรู้ว่าพี่โอ้ชอบเครื่องดื่มสองอันนี้มาก
เอาหมวกมาให้ด้วย หมวกเม็กซิกัน
ผมอะตั้งใจสั่งน้ำสองอันนี้มาให้ ถ้าพี่โอ้กินไม่หมดเนี่ยผมเสียใจนะ
สลับกันไหมล่ะ
<laughs> อันไหนอะพี่โอ้ชอบอันไหน
ผมชอบอันนี้
ชอบอันนี้เหรอ
<laughs> อันนี้ช็อกอยู่
ครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับบิวกิ้นด้วยครับ
สวัสดีครับพี่โอ้
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ
อันนี้น่ากินนะเนี่ย
กินวันนี้ผมพาคุณมาทานอาหารที่แปลกที่สุดทั้ง
ในชีวิตผมเลยครับ
ในชีวิตผมด้วย
<laughs>
<laughs> ทีมงานเขาจัดมาให้คุณ
ฮะ
นะครับเป็นอาหารเอธิโอเปียกินเพิ่งกลับมาจากจีนใช่ไหม
ใช่พี่ นี่เ
อาหารมื้อแรกที่คุณเหยียบเมืองไทยต้อนรับคุณด้วยอันนี้
ป็นการมานั่งกินอาหารที่ร้านอาหารมื้อแรกตั้งแต่กลับมา
ใช่
เพราะว่าก็คือเพิ่งกลับมาวันก่อนเองฮะแล้วก็ช็อกว่าตอนนี้เราถึงเมืองไทยหรือยัง
ใช่ครับ เดินเข้ามาในร้านเป็นไงกลิ่นเป็นไง
เครื่องเทศ
เครื่องเทศแน่นไหม
แน่นตึบแต่เป็นเครื่องเทศที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย
แน่น ใช่ก็เห็นคุณนิ่งไปเลยผมยังนิ่งเลย
นิ่งผมเข้า <laughs> มาถึงผมว่า มันช็อตไปเลยนะ
ไม่คุ้นไงแต่เคยผ่านกินเคยผ่านแถวนี้อยู่
ไม่คุ้น เคยผ่านแต่ว่าไม่เคยสังเกตว่ามันมีร้านนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ กินไปจีนรอบนี้ไปทำอะไรมาครับ
ไปโชว์มาไป
โชว์อะไรโชว์ร้องเพลง
ใช่ Tempo Tour ครับผมก็คอนเสิร์ตที่ปีที่แล้วเล่นที่นี่ก็ไปทัวร์ที่จีนครับ
โอ้ เพราะว่าเสียงได้รับการตอบรับดีมากๆที่นี่
พอได้ครับพอ
ไปที่นู่นต่อ
ครับ พี่โอเขาก็สุดยอดไหมเหรอในเมืองจีน
เฮ้ยเล่าหน่อยเราโชว์แล้วถึงเวลา
ยังไงพี่สมัยก่อนทำไมสมัยนี้เป็นไง
ก็เหมือนเดิม <laughs> ก็แบบก็เคยมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังกินได้ไปถ่ายหนังจีน
คอแห้งป่ะพี่ดื่มน้ำก่อนเลย
ไม่เป็นไรพี่คอพี่โอเคพี่ชุ่มชื้นมากกินไม่ต้องห่วงพี่
อ๋อ อ๋อเป็นห่วงเป็นห่วง
ครับ
แฟนคลับที่นู่นกับที่บ้านเราต่างกันยังไงบ้าง
เขาก็จะแบบเคซี่เราหน่อยเขาจะแบบตื่นเต้นกับการที่ได้เจอเราเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เจอเราอะไรเงี้ยครับของกินเป็นไหม
เป็นผมว่าแฟนคลับจีนเขา expressive อ่ะหมายถึงว่าเวลาเขาแสดงออกเขาจะแสดงออกแบบชัดเจนกว่า
อืม อืม
คนไทยหมายถึงว่าเวลาที่เขาชอบเขาก็จะแบบบอกอย่างตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยสำหรับเราพอเราเป็นศิลปินเขาก็จะแบบส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการแสดงความรักเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
อืม ใช่
เข้มข้น
โอ้ยเข้มข้นของพี่นี่ให้นิ้วกลางเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เหมือนน้ำแก้วนี้เลยพี่เข้มข้นอ่ะถ้าไม่เชื่อพี่ลองชิมดู
เดี๋ยวขอทำคิดอีกอย่างหนึ่งเรื่อง
อ๋อ ฮะ
เวลาคุณมีเชื้อสายจีนด้วย
มีชื่อสายจีนครับ
กากีนังเหรอรู้เป็นกากีนังเหมือนกัน
กากีนังนางกากากีนัง
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า
กากีนัง โตขึ้นมาต้องถักรองเท้า
ใน5จานนี้กินชอบจานไหนให้เลือกก่อนเลยอันแรก
ผมว่าอันเนี้ยดูท
ผมว่าแล้วคุณต้องเลือกอันนี้
รงดีสุดเลยดูแบบมีความเป็นโปรตีนย่างเนื้อย่างอะไรสักอย่าง
แล้วคุณเห็นผ้าที่เขาให้คุณหรือเปล่าที่เอาไว้กิน
อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าเหรอเลย
เป็นผ้า
ไม่น่าจะเป็นเหมือนแป้งโรตีมากกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแป้งของเขาเป็นแป้งของเขามา
พี่โอ
คุณทำให้ผมก่อนเลยเหรอ
ผมจะ ได้ผมจะดูแลพี่พี่จิ้มไหมจิ้ม
เป็นเกียรติมาก จิ้มนี่กินจิ้มนี่ใหญ่เลย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
พี่โอฮะ
ไม่ใช่อันนี้ชื่อนี่
อ๋อชื่ออะไรนะ
The Leg Tip
อ่ะลองดู The Leg Tip
Thank you กิน
แต่อันนี้ทรงดูดีนะเดี๋ยวผมตามไปติด
8.5
ๆเฮ้ยดีเลยเหรอ
<laughs> ขึ้นลองแต่ว่าเนื้อเขามีความเปรี้ยวนะ
โอ้เปรี้ยวกับเนื้อคือแป้งอ่ะเอาไม่ต้องกินแป้งป่ะ
เขาบอกอธิบายรสชาติเปรี้ยวอันนี้เหรอ
กินแน่นอนอ่ะ
แป้งมันเปรี้ยวนะ
มันไม่ได้เปรี้ยวที่นี่มันเปรี้ยวที่แป้ง
วิโอลองชิมหน่อยนะ
จิ้ม อย่าจิ้มเยอะ
เปรี้ยวนี่เค็ม
เหนืออื่นใดคือเคี้ยวไม่ขาด รสชาติถือว่าแปลกใหม่แล้วก็มีความเป็นเครื่องเทศสูงมากเมื่อกี้กินเขาจิ้มให้ผมเนี่ยเยอะมากเลยไม่รู้เขาโกรธอะไรผม
อ่ะกินน้ำล้างหน่อยกินน้ำล้างหน่อยดีกว่า
นุ่ม
อ๋อ โห
ผมครับ
อันนี้ดูมีความเป็นเหมือนยำอะไรสักอย่างเหมือน
อันนี้เขาบอกว่าเป็นแลม
อันนี้เหรอฮะ เราก็ต้องลองซะหน่อย
ต้องลองดิ
อันนี้เหมือนอาหารไทย
เหมือนพะแนงอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
บอก บอกไม่ถูกอะพี่แต่ว่ามันจะไม่เหมือนมันมีแต่กลิ่นเนาะมันไม่ได้มีรสชาติที่มันแบบพุ่งขึ้นมา
กลางๆหน่อย
กลางๆ
กินง่าย
กินง่าย
เอาไป9แล้วกัน
อุ้ย
รสชาติที่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยคือแป้งเนาะกินเนาะ
แป้งครับเปรี้ยว
รู้สึกมันเปรี้ยวไปหน่อย
เปรี้ยวอันนี้ดูมีความแบบพื้นบ้านนะมีแบบ
อันนี้ก็คือ
การจัดจานของเขา
ออเดิร์ฟเมือง
เหมือนมีความ
ของเอธิโอเปีย
<laughs> มีความเป็นอาหารเหนือนะที่แบบแบ่งโซนนิ่งมา
ใช่ อันนี้ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อหมดเลยผมขอไปที่ผักก่อนแล้วกัน
การน่าฉายด้วยป่ะเนี่ย
คนนี้คนจีนจริงๆนะ
คนจีนจริงๆการน่าฉาย
หรือรู้จักกังนาฉายนี่หรือนี่คนจริงเลยนะ
แท้ๆเลย
คล้ายๆอยู่เป็นกังนาฉายที่อาจจะมีรสแบบไม่เหมือนกังนาฉาย
ไม่ค่อยมีรสเท่าไหร่ไม่ค่อยมีรสเนาะ
อร่อยกว่า อันนี้ได้อันนี้เป็นผักแบบใส่น้ำส้มสายชูได้อยู่
ดีกว่า เดี๋ยวผมกินนี่ อืม ก็เหมือนยำเลยนะพี่นะ
ผมไปที่เนื้อเขาดีกว่าตอนนี้
อันนี้เหมือนน้ำพริกเลยอ่ะเหมือนน้ำพริกเลยของอันเนี้ย
เครื่องเทศเขาค่อนข้างแรงเนาะเอธิโอเปีย
อันนี้เหรอพี่
ทุกอัน <laughs> กินรอนี้กันอันนี้แรงอยู่ปี๊ดขึ้นมาเลยโอ้บอกเลย เรียกว่ารสชาติเนี่ยคือเป็นสายลึก
โห คือผมว่ามันอธิบายรสชาติยากมากเลยนะแบบมันจะเค็มมันจะหวานมันจะมันหรือกลิ่นมัน
ชิมเยอะมาก ชิมเยอะมากปริมาณที่ชิมเนี่ย
<laughs> กลัวไม่ได้รสไง <laughs> อ่า
กินระวังเนอะกินอย่าเยอะอย่าเยอะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
มันเผ็ดมันเผ็ดอันนี้ต้อง
เผ็ดใช่ไหมอ่ะโอเคข้าม
มันเผ็ดเพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้
อันนี้เหมือนน้ำพริกน้ำพริกอะไรอ่ะ น้ำพริกนมแคบหมูอ่ะพี่
อันนี้ได้ไม่เผ็ด
รสชาติเป็นไงพี่
กลางๆเหมือนหมูมีกลิ่นผักๆหน่อย เป็นไงกิน
อืม
ไม่ได้รสเลย
มัน <laughs> คือตอนนี้ไม่รู้ลิ้นผมพังแล้วผมกินอะไรมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ถ้าคนเคยกินผมว่าก็โอเคแต่ว่ามันจะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่ารสชาติเขาค่อนข้างแปลกเนาะกินเนาะ
มันเฉพาะตัวมากเลยอะแต่ละอันมันอยู่คนละ world อะกินอะไรไปก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรอะ
แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือแป้งรสเปรี้ยวของเขาคือตอนแรกกินเขาวางมาพี่นึกว่ามันเป็นผ้านะ
เหรอ
แล้วอยู่ดีๆเขาก็ เทลงนี่เลย
Like this.
ว้าวไข่นี่เขาบอกทีเด็ดเลยพี่โอต้องชิม
ไอเราก็ไวซะด้วยเดี๋ยว
<laughs> เป็นไก่จากเอธิโอเปียนะ เป็นไข่ไก่เอธิโอเปีย
ไม่ใช่ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมกินเป็นเพื่อนผมกินเป็นเพื่อน โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมทิ้งพี่ไม่ได้หรอกผมต้องไปด้วย
กินบางอย่างก็ไม่ต้องไปฝืนมัน กิน
Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit,
มันยังไงมันซึ้งมันยังไง
rasa sakit. Angin.
อะไรหยุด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 เลยพอแล้ว
ปกติชอบกินอาหารเลย
ชอบกินอาหารจีนพี่
เอธิโอเปียนี่เคยกินไหม
เห็นพี่ผมได้ยินมานานว่าพี่ชอบ
ไม่ชอบ
อ๋อ
ครั้งแรกอันนี้คือทีมงานเขาจัดให้เราสองคน
ครั้งแรกอ๋อ อ๋อ นึกว่าพี่ชอบแต่เขาบอกไอ้เครื่องดื่มนี่คือของโปรดพี่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้
อ๋อ
เครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มอะไรโอ้ถึงได้กลัวนักหนา
ที่กลัวกันนักหนาเพราะว่าอันเนี้ยตะกี้เขาสั่งมาให้โอกับบิวกินเอาจริงๆโอรู้สึกว่ามันเหมือนถั่วกินมันเข้มข้นมากแล้วกินยากแต่อันเนี้ยเป็นน้ำส้มมั้งของกินกินง่ายกว่าหน่อย
แต่ก็ไม่ใช่ส้มพันธุ์ปกติ
กินชอบกินอาหารจีน
ชอบกินอาหารจีนพี่
อะไรอย่างเช่น
ถ้าเป็นเมนูที่บ้านคลาสสิกเลยก็ต้องเนี่ยข้าวต้มทั่วไปเลยใบปอไข่เจียวไชโป๊อะไรทั่วไปแบบคลาสสิก
อ่า หมูหยอง
หมูหยองก็ต้องกินกับข้าวต้ม
อ่า
ใช่หรือถ้าแบบวันพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็จะไปกินแบบติ่มซำเป็ดปักกิ่งอะไรพวกนี้หมูหันอะไรพวกนี้ครับก็คือแบบเหลาอ่ะอาหารจีนอ่ะ
อืม อ๋อ เวลาตรุษจีนนี่คือต้องรับอั่งเปาเลยป่ะตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะ
รับเลยพี่ทุกวันนี้ยังรับอยู่เลยครับ
แล้วเวลาเจอแบบอากงหรือเจออาม่าเจออากูอากิมอย่างเงี้ยต้องพูดภาษาจีนเพื่อที่จะไปรับอั่งเปาป่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
อ่า โอ้โห
ใช่
คำนี้ต้องพูดเลย
คำนี้ต้องพูดเลยพูดคำจีนคำไหนไม่ได้ต้องพูดคำนี้ได้เพราะว่าได้ตังค์
นะ ผมก็เหมือนกัน คือเด็กๆเนี่ยคือรอวันตรุษจีนเลยเพราะว่าวันตรุษจีนเนี่ย
ได้ตังค์ได้ตังค์
เราได้ตังค์โอ้แล้วได้หลายพันเป็นกอบเป็นกำ
ใช่แล้วญาติผมเยอะไงผมสบายเลย
เนาะ โอ้ กินเคยเล่นซีรีส์ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับจีนปะ
ก็ เป็น influence จีนครับบ้านเป็นคนจีน
อ๋อ
ตอนนั้นผมเล่นที่บ้านขายหมี่ฮกเกี้ยน
แล้วชอบไหมเวลาเล่นแบบเป็นคนจีนรู้สึกมัน relate ถึงเราไหม
โอ้มันใกล้ตัวดีอะพอเล่นเล่นมันก็แบบขโมยอะไรหลายอย่างมาเล่นได้อะไรพี่โอเคยเล่นเป็นคนจีนไหม
อืม เออผมไม่ค่อยได้เล่นเป็นคนจีนส่วนใหญ่
คนเยอรมันเคยเล่นไหม
ไม่เคย
แล้วส่วนใหญ่เล่นเป็นใคร
ส่วนใหญ่จะนุ่งโจงอย่างเดียวอยู่ในป่าอย่างเดียว
นุ่งเชียวเป็นคนไทยเหรอ
คนไทยเออแปลกวะ
แปลกนะ แปลก
คือไม่เอะอะก็ขี่ม้าอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นขุนอะไรสักอย่างไปเลยไปขุนพันกับขุนแผนหรือไม่ก็หลุดออกมาเป็นหมอเป็นพี่มากก็นุ่งโจงอีก
อ๋อ คุณพันคุณแผนพี่มากเป็นอะไรใช่ไหม
นะชีวิตผมเนี่ย
เป็นคนจีนผสมเยอรมันแต่เล่นเป็นแต่คนไทย
ผม ใจอยากจะใส่กี่เพ้าแต่ดวงอะมันได้แค่
<laughs> จงกระเบน
จงกระเบน
ได้เป็นจงกระเบน
นั่นน่ะดิถ้าผมได้เล่นบนบทจีนเนี่ยผมขอเล่นเป็นน้าแอนนาชวนชื่นแล้วกัน
เฮ้ยบ้านะ
เพราะว่าไอดอลผมเลย
ไอดอลเลยเหรอไหนพูดเป็นนายนายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ใช่ มีหนังแดงก็จะกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงก็จะกินแป๊กซี่แล้วก็ล่าสุดนี้คุณกำลังมีภาพยนตร์เรื่องแรกของคุณเลย
นักแสดงนำเรื่องแรกครับ
นักแสดงนำเรื่องแรกเลยเรื่องอาม่า
นักแสดงนำเรื่องแรก หลานม่า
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 <laughs> หลานม่าเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆแล้วเรื่องมันแบบเรียบง่ายมากมันคือเหมือนกับว่าเป็นหลานแล้วก็เป็นบ้านคนจีนที่มีอากูมี
เมียกูเป็นเฮียเผือก
อะไร พี่เผือกกับพี่ดูสัญญาครับแล้วก็มีแม่
มีแม่
คือบ้านนี่จะมาเบสฝั่งแม่
ครับ
แล้วก็จะมีอาม่านี่ก็จะเป็นแม่ของแม่ แล้วคือเราก็ดันไปได้เหมือนกับว่าแรงบันดาลใจมาจากลูกพี่ลูกน้องที่เป็นญาติฝั่งพ่อว่าเขาอะเหมือนไปดูแลอากงก่อนที่อากงจะตายแล้วอากงก็ยกบ้านให้เขาพี่โอเราก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคนที่เรียนไม่จบออกมาแคสเกมก็ไม่รอดไม่มีอนาคตไม่มีความมั่นคงแม่ก็ด่าทุกวันอยากลงหลักปักฐานอาม่าเป็นมะเร็งพอดีก็เลยหาเรื่องไปดูแลอาม่ากะว่าเราจะได้สมบัติเขา
อืม อือ อืม อืม แต่น่ารักมากมีโอกาสดูตัวอย่าง
ดูแล้วใช่ไหมพี่โอ
ดูแล้วรู้สึกว่าแบบ
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้ก็เป็นลูกหลานคนจีนเนาะเราก็รู้สึกว่ามันทัชมันรู้สึกว่ามันโดนอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นอยู่ตรงนั้นเนาะ
มันแบบ ใช่
แล้วก็มันมีความแบบความจริงเนาะกินดูแล้วรู้สึกว่าแบบอาม่าก็เป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้แหละครับ
ดูแล้วบางทีคิดถึงแม่ตัวเอง
อ่าใช่
ใช่ป่ะไม่ได้เพราะว่า พี่อาจจะไม่ทันอาม่าแต่เราทันแม่เราที่แบบแม่เราขี้บ่นแม่เราดุแม่เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ด้วยความเป็นคนจีนด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าดูมากๆ
ก็กำลังจะเป็นอาม่า อ่า อ่า วิเลจพี่โอไปดูไหม
ผมไปแน่นอน
รอบสื่อ
ผมไปแน่นอน
โอ้โห
เดี๋ยวจะชวนไปหมดเลย
มานะ
ทั้งตระกูลเลย อากงอาเหล่าม่าอาอึ้ม
มาจาก ต่างประเทศอะไรก็ต้องบินมาให้หมดนะ
อะไร มาหมดหลานม่าเข้าวันที่เท่าไหร่
เข้าวันที่4 เมษายนครับแต่กาล่าวันที่1พี่โอต้องมาวันที่1
ยากไหมกินเล่นเรื่องเนี้ย
ก็มีความยากพี่เพราะว่า
เอาเพราะว่าอาม่าก็ไม่ใช่อาม่าของเราเราต้องเข้ามา
ใช่
casting ต้องเข้ามาถึงทำความรู้จักกันเป็นยังไง
ใช่ ใช่ผมว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียหมายถึงว่าคือเขาอ่ะเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เป็นนักแสดงอะพี่โอ
อืม อืม
คือเขาเป็นคนธรรมดาที่แบบ
ธรรมดา
เกษียณมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านแล้วเหมือนกับว่าเพิ่งจะมาเริ่มแบบเล่นโฆษณาตอนอายุแบบ 70 อะไรเงี้ย
หลังๆแล้ว ตอนโตแล้ว
เขาเลยเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้มีใส่เลือดความเป็นนักแสดงที่แบบเข้มข้นเลย
อือฮึ
แต่หมายถึงว่าอ่ะก็จะต้องมีการแบบช่วยเหลือกันไปแต่ว่าข้อดีคือเขาอ่ะธรรมชาติมาก
อ๋อ
แล้วเหมือนเขาก็เป็นอาม่าที่มีหลานมีลูกมีหลานอยู่กับลูกกับหลานอะไรเงี้ยคือเขาจะมีความเป็นแบบมีความเป็นแม่มีความเป็นอาม่าสูงมากในตัวเขาอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าแล้วเขาเป็นคนใจดีอ่ะพี่โอพอคุยกับเขาก็คุยไปคุยมาทุกวันนี้เอ็นดูกันเหมือนเป็นย่าหลานกันจริงใช่ครับ
อืม กลายเป็นสนิทกัน โอ้น่ารักเนาะก็แบบเป็นอะไรที่บางทีไม่ต้องเป็นแบบนักแสดง100%ก็ได้กลายเป็นได้ความเป็นธรรมชาติเนาะกิน
ใช่ ใช่พี่ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
ชอบอันไหนสุดอ่ะ
ที่กินมากับกินเนี่ยนะ
ใช่
ผมชอบอันนี้สุด มันกลางดีแต่อันเนี้ยรู้สึกว่า
อันนี้มันเหมือนผัดพริกแกงหรือผัดอะไรสักอย่างเนาะ
ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆแบบผัดพริกแกงผัดแบบพะแนงบ้านเราง่ายๆอะไรเงี้ย
แล้วอันนี้ของโปรดพี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่เลย ผมรู้สึกว่าจานนี้กินค่อนข้างยากนะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณบิวกิ้นมากครับ
ขอบคุณมากพี่โอ
ที่ยอมมาออกโอละลาผม
โอ้โหเป็นเกียรติของผมมากเลยได้มา
ผมก็ดีใจมากครับวันหน้าเนี่ยผมตั้งใจแล้วเราต้องได้ไปกินอาหารจีนต้องขับรถแล้วก็ต้องไปกินอาหารจีนด้วยกันนะครับ
ต้องไปขับ อาหารจีน ไปกินอาหารจีนนะครับเพราะว่าเรามันลูกหลานคนจีน
ใช่เรากากินังอยู่แล้ว
กากีนัง
ครับ
กากากีนัง
แล้วพวกนั้นเรา
เรากากีนังนังกากาอ่ะคอแห้งกินน้ำหน่อย
นังนะกา กินนังเดี๋ยวโดน พอแล้ว <laughs> พอละกิน <laughs> กินพี่ปิดรายการโอละลามานานแล้วแฟนคลับเบื่อหน้าแล้วอยากให้กินปิดให้หน่อย
โอ้โห ฝากรายการอ้วนละลาด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็วันนี้ประสบการณ์ใหม่นะครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนนะครับผม
เอธิโอเปีย
ใช่ยังไงฝากหนังหลานม่าด้วยนะครับผมเข้าโรงวันที่4 เมษายนนี้ครับผม
ไปดูกันเยอะๆครับ
สวัสดีครับ My name is Damaka. I am from Ethiopia. This is Ethiopian traditional coffee ceremony. So the lady, she will show you how to make coffee from starting roasting raw bean until you drink. So this every day, every household, every morning, lunchtime and dinner time
In Ethiopia they do this.
in Ethiopia, every day, every day.
Oh, in the morning?
In the morning, breakfast, lunch, and dinner, same like this ceremony have every
โอ้ที่เอธิโอเปียเขาทำแบบนี้เช้ากลางวันเย็นเลยเวลาเขาจะกินกาแฟ
house.
Do you have Thai people come to eat Ethiopia food?
Yeah.
Yeah.
Most of almost 70% Thai people.
70% เป็นคนไทยนะครับที่มากิน
Yeah. You know, it's our food is gluten free,
นะฮะ
especially that the bread we call it injera. That is
It's kind of sour,
sour because of fermentation.
right? Fermentation.
Yeah, it takes 3 days to make that.
แป้งที่เรากินนะครับกับบิลกินเมื่อกี้ที่เปรี้ยวๆเขาบอกว่าเขาหมักไว้3วัน Three days.
3 days.
It's made out of what?
Made from teff, Teff.
ทำมาจาก TEFF teff
Yeah,
ชื่อแป้งเนี้ยชื่อว่า teff
only found in Ethiopia.
หาได้ที่เอธิโอเปียเท่านั้น
Yeah, it is.
How do you bring it? How you bring it here?
We every day have flight from Ethiopia.
Ship
Ship.
flight?
Yeah, every day have flight from Ethiopia.
โอ้ส่งมาจากนู่นเลยทุกวัน
Everything we bring from Ethiopia.
Why you come to Thailand? What do you like in Thailand?
Yeah, okay. Nice question. Yeah, you know this Bumrungrad Hospital?
This, yeah, Bumrungrad Hospital.
There is Bumrungrad Hospital, and also there is another Bangkok International Hospital. Many Ethiopian, they come for hospital every day.
Oh, really?
Yeah, every day.
Every day?
Every day they come
Fly from Ethiopia just to come to Bumrungrad
for and Bangkok International.
and Bangkok Hospital.
Yeah.
เขาบอกว่าคนเอธิโอเปียเนี่ยมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กับกรุงเทพเยอะมากทุกวัน And
So Yeah, and after that we came for hospital treatment also from
you came for hospital too?
no, with my brother, with my brother.
Or you bring your friend, your brother to hospital?
Yeah, my brother. Yeah. After that, when I see there is a lot of Ethiopian people, so we decide to come and to open restaurant.
Open a shop.
Okay, yeah,
อ๋อเขาบอกว่าลูกค้าเอธิโอเปียเยอะ
as a business.
แต่ก่อนเขาพาพี่ชายเขามารักษาตัวที่นี่หลังจากนั้นเขารู้สึกว่าคนมาเยอะ เปิดร้านเอธิโอเปียที่นี่ซะเลย
Now it's more than 10 years we open this restaurant.
เกิน 10 ปีแล้วจะร้านนี้
But you don't eat that food. Why? You not try?
What? Oh, I try,
You want to you try?
but
Maybe it's sour taste.
yeah, very sour
By the way, it's very healthy.
or very healthy.
Even from hospital, they recommend the doctor to eat Ethiopian food,
โอ้
especially who are victim with cancer patient. You know cancer?
อ่าฮะ
Who have cancer patient, they recommend Ethiopian food to eat.
เขาบอกว่าทำไมตะกี้ไม่กินอาหารเขาเลย ผมก็บอกว่ามันกินยากอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าจริง ๆ อาหารเอธิโอเปียเป็นออร์แกนิก แล้วก็ดีกับสุขภาพ
Yeah, organic.
หมอที่บำรุงราษฎร์ใครเป็นมะเร็งต้องกินอาหารเอธิโอเปียนะ
Gluten free.
อ่าฮะ
It's not same like wheat. You know wheat,
อือฮึ
like bread.
อ่าฮะ
Bread is made from wheat. Wheat.
Yeah.
That is fat. It's gluten.
But this one is not fat.
But this one is free.
อ๋อแป้งเขามันไม่อ้วนเนี่ย
No fat.
มันเปรี้ยวแต่มันไม่อ้วน What's your name, bro?
Demi, Deme.
ดามี โอ้ smells good. โอ้หอมมากครับ กาแฟเขาออกมาหอมเลย บอกเลยว่าเปรี้ยวมาก เพราะปกติโอ้กินกาแฟนม อันนี้คือแบบสดๆเลย แต่ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้เครื่องอะไรเลย ใช้แบบว่าแมนนวลล้วนๆ very strong.